สตาร์ทติดหรือเปล่าแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวนะ โอ้ล็อกไว้ด้วยกันขโมยครับ มีล็อกเองไม่ธรรมดาโอ้ทำงานได้เว้ย เดี๋ยวสตาร์ทก่อน มีแตรด้วยนะไม่ธรรมดาที่ไหน มีแตรมีอยู่ เผาก่อนแตรมีไหมมีแตรเนี่ย มีแตร แตรดังด้วย ฮ่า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 วางอย่างเบรกมือดีอยู่ สตาร์ทดูติดไหม เผาหัวก่อนสองครั้งครับ แหมแตรยอดเลย สตาร์ท โอ้ติดไว้ ทีเดียวจึ้งเลย ได้มันเบรกหายอ่ะแกมันเกิดรั่วรั่วไหน น่าจะรั่วที่ล้อ มันเครื่องเป็นแล้วกรองเป็นแล้ว แบต เสีย โอ้ร้านกาแฟยังไม่เปิด เปิดแล้วต้มกาไว้แล้วเนี่ย หมดแล้วน้ำฝั่งนู้นครับ พัดไม่เยี่ยมอยู่ เอออยู่ มันเบรกน่าจะรั่วที่ล้อครับ เครื่อง โอ้แจ๋วครับ ล็อกไว้กลัวหายครับ ล็อกไว้ เดี๋ยวจะทำรีโมทล็อกไว้ วันนี้วันพฤหัสครับรถเยอะครับ โอ้เต็มเลยนะ ศูนย์ของล้อครับ ขายครับขายถูก รถเก๋ง รถสันครับ เบรก น่าจะเลิกได้แล้วเบรก ไม่ไหวครับ โอ้ ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวแล้วเปลี่ยนหม้อลมเบรก ไม่ผุนะข้างใน เออทางนี้ไม่ผุทางนู้นผุหน่อยหนึ่งแต่ข้างหลังดีอยู่ เดี๋ยวเลย แค่ประตูสองบานเนี่ยคุ้มแล้วเนี่ยประตูใหม่เนี่ยสองบาน น้ำไข่น้ำโอ้ ลองเดี๋ยวทำงานแล้ว รถแรงแรงจริง ปะยางครับปะยาง น้ำ โอ้ไทยเซล มีการมาเซลอีกของรถเซลมีเรื่องแน่วันนี้ อ๋ออย่านะอย่านะผมมีกล้อง แบตพังอีก โอ้สี่ประตูเว้ย สี่ประตู ลงมา <laughs> อย่าอย่าหาเรื่องกับผมว่าผมมีกล้องอยู่อย่านะ <laughs> ลืมลืมคิดค่าน้ำยาหม้อน้ำด้วยวานนี่โอ้ เนี่ยลืมคิดค่าน้ำยาหม้อน้ำวานนี่